พี่ภูกับน้องพอสวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาให้อาหารปลา
มาให้อาหารปลา เราไปซื้อหัวอาหารปลากันปะ
โอ้
ไหนตรงไหน
นี่
เอาไหนครับ อันนี้เหรอ อ่ะ คนละถุง อ่ะถือ ขนมปังหมดแล้วเหรอคะ
มีอ๋อมีถุงเล็กครับถุงใหญ่หมดครับ
อ๋อ ถุงใหญ่หมด ความจริงมีขนมปังถุงใหญ่อีกนะคะ ห้าสิบบาทเหมือนกัน ครับ ป้าเดินไปคุณครับ
ต้องจ่ายตังค์เหรอ
จ่ายแล้วครับ <laughs> อ่ะรอก่อนรอก่อน หนักไหม
หนัก
น้องพอสหนักไหม
เบา ไม่เบาเบา
เบาหรือหนัก
เบา
เดินบนถนนไปเดินบนถนน เดินบนถนนนี่บนถนนนี่
ไม่เบาเยอะ
อย่าเหยียบขี้โคลนนะ อย่าเหยียบขี้โคลนนะ
คนแห้งแล้ว
ค่อยๆขึ้นไป
ไม่มันถนนรถเลย
ตึ๊บ
ไหนไหน น้ำแม่นะ
อะไรนะ รอยายก่อน
มายายทำ นี่ด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
มีโรงเรียนแม่ด้วย
ใช่เปล่า
ใช่
มาแม่แกะถุงหัวอาหารให้ครับ
โอเค ไม่เอา อ้าอ้าอย่าไปหาแม่
หยุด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  ทางด้วยค่ะ อุ้ยปลาตายเห็นไหม โอ้เราเปลี่ยนที่ให้อาหารปลานะ
เฮ้ย ปลาตาย
โอ้โห
เฮ้ยนั่น
คุยเข้าไปใกล้เยอะ
ปลาลงมานี้เลย อุ้ยปลาเผือก
แม่แกะให้พอหน่อย
ไม่รู้นะ
นั่ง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  เออ นั่งลงดีกว่า นั่งลง อ่ะ ค่อยๆให้ ค่อยๆให้ เออ อย่า อย่า อย่าก้มเยอะลูก
ไม่นะเอา
คุยกับมัน ตัวใหญ่มาก นี่นะโอ้โหกระเด็นมากเลยนะ
พ่อ โอ้เสียเย็นมาก
มาให้อาหารปลานะคะ แต่ดูปากพี่ภูนะคะ ปากพี่ภูเขาไม่เลอะขนมมา เอ๊ะ พี่ภูแอบกินหรือเปล่า เอ๊ะ พี่ภูแอบกินอาหารปลานี่ปลา
นิ้ว